สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้จะพูดถึงฟังก์ชันที่เรียกตัวเองนะครับ หรือว่า recursive function ในภาษา Python ใน Minecraft นะครับ เวลาพูดถึงเรื่องของ recursive เนี่ยนะครับ เราก็อาจจะยกตัวอย่างในเรื่องของ ตุ๊กตารัสเซียนะครับ ก็คือว่าเป็นตุ๊กตาที่เปิดออกมานะครับ แล้วก็ จะเจอตุ๊กตาตัวเล็กกว่าอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็เปิดมาอีกทีนึงก็เจอตุ๊กตาตัวเล็กกว่าอยู่ข้างในซ้อนไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับเป็นของเดิมนะครับ เป็นตัวเดิมแต่ว่ามีขนาดที่เล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เปรียบกับการเรียกฟังก์ชันนะครับ ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเราเรียกฟังก์ชันที่อาจจะ ส่งค่าที่เป็นค่าเยอะๆเข้าไปนะครับ ตัวอย่างเช่นบอกว่าเนี่ยเราเรียกฟังก์ชันนะครับ แล้วส่งค่า 10 เข้าไปนะครับ ฟังก์ชันนี้ก็อาจจะไปเรียกตัวเองต่อนะครับ โดยการส่งค่าที่น้อยกว่าก็คือส่งค่าเป็นเลข9เข้าไปนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่รับเลข9เข้ามาก็อาจจะ เรียกตัวเองนะครับ โดยการส่งค่าที่น้อยกว่าเข้าไปอีกนะครับ เหมือนกับเป็นตุ๊กตารัสเซียนะครับ ที่ว่าพอเปิดเข้ามาก็จะเจอตัวที่เล็กกว่า แต่หน้าตาเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ มันก็เหมือนกับเรียกฟังก์ชันตัวเดิมนะครับ ที่มัน ส่งค่าพารามิเตอร์ที่เล็กลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อันนี้คือไอเดียคร่าวๆนะครับของ recursive function นะครับ แต่เดี๋ยวมาดูผลการทำงานก่อนแล้วกันนะครับของ ฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการ เห็นตุ๊กตารัสเซียนะครับ แล้วก็มาลองสร้างเป็นบ้านนะที่มัน เป็นกล่องแล้วกันนะเป็นกล่องที่เหมือนกับตุ๊กตารัสเซียนะครับ ก็คือว่าจะมีกล่องใหญ่นะครับ แล้วมีกล่องเล็กซ้อนอยู่ข้างในนะครับ ซ้อนอยู่ข้างในซ้อนอยู่ข้างในไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เรียกฟังก์ชันนะครับ ก็จะเป็นกล่องเล็กสุดอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ ก็เป็นกล่องที่ด้านบนเพดานก็จะเป็น glowstone นะครับ ส่องสว่างได้นะครับ แล้วก็พอออกจากกล่องเล็กปุ๊บ ก็เจอกล่องที่ใหญ่กว่านะครับ ซึ่งข้างบนก็เป็นเพดาน glowstone เหมือนกันนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ นี่ก็วิ่งรอบกล่องเล็กนะครับ เสร็จแล้วก็ลองออกดูนะครับ ออกจากกล่องที่ใหญ่ขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะเจอกล่องอีกกล่องหนึ่งนะครับ ที่ใหญ่ขึ้นอีกนะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแล้วก็ออกไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะเจอกล่องอีกนะฮะที่ใหญ่ขึ้นอีกนะครับ แล้วก็วิ่งรอบนะครับ วิ่งรอบๆนะครับ นะครับ แล้วก็ออกไปอีกนะครับ คราวนี้เจอ ข้างนอกแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากตุ๊กตารัสเซียนะครับ แต่ว่าเราก็สร้างเป็นมันก็เป็นบ้านเป็นกล่องขึ้นมาแทนนะครับ ที่มีกล่องซ้อนกันอยู่หลายๆชั้นนะครับ นี่กล่องเล็กสุดที่อยู่ข้างในสุดนะครับ เรามาดูเรื่องการเขียนโค้ดก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราพูดถึงโค้ดง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับ โค้ดที่ อะไรเดียโค้ดที่เป็น recursive แบบง่ายๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วค่อยมาพูดถึงโค้ดที่ใช้ในการสร้าง กล่องแบบนี้นะครับ ก็ไปที่ Minecraft นะครับ แล้วก็คลิกที่ Play นะครับ แล้วก็ create new new แล้วก็เลือก world type เป็นแบบ flat นะครับ จากนั้นก็เลือก play นะครับ อันนี้ก็เป็น Minecraft Education Edition นะครับ โอเคนะครับ ก็มาถึงก็เขียนโค้ดก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็เลือกอันนี้ครับ กดปุ่ม C นะเมื่อกี้นะ เอาใหม่นะ กดปุ่ม C นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้ครับ make code นะครับ เลือกที่ new project นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ project ผมก็ตั้งชื่อว่า R กันนะครับ แล้วก็กด create นะครับ อันนี้ก็เป็นภาษาบล็อกนะเดี๋ยวผมพูดถึงภาษา Python นะครับ ก็คลิกที่ Python โอเคนะครับ ก็ลบโค้ดเก่าทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็มาลองเขียนฟังก์ชันแบบ recursive ง่ายๆก่อนนะครับ พิมพ์ไปนะฮะ def นะฮะ f นะฮะเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะฟังก์ชัน f นะครับ รับค่า n มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ ให้พูดนะฮะ player.say นะครับออกที่แชทนะครับ ค่า n นะครับ เสร็จแล้วก็ เรียกตัวที่มันเล็กลงนะครับ เป็น f n ลบ1นะครับ มานี้นะครับ เสร็จแล้วก็ลองเรียกดูนะครับ ลองเรียกสัก f 10เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ นะการที่ฟังก์ชันเนี่ยเรียกตัวเองนะครับ อย่างเงี้ยฟังก์ชัน f นะครับ ฟังก์ชัน f นะครับ มีการเรียก f นะเรียกตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรียกว่า recursive function นะครับ เราสังเกตว่าค่าที่ส่งไปนะครับ ก็จะ แล้วแต่นะ จะมากขึ้นน้อยลงก็แล้วแต่นะ แต่ว่าอันนี้เคสนี้คือเรา ส่งค่าที่มันลดลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็พอเรียก f10 ใช่ไหมครับ มันก็เป็นเรียก f9 ต่อนะครับ f9 ก็ไปเรียก f8 นะครับ f8 ก็ไปเรียก f7 นี้เป็นต้นนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ข้อสังเกตก็คือว่ามันจะเรียกไปเรื่อยๆนะ มันจะไม่จบสิ้นนะครับ ไม่มีตัวจบนะครับ ดูที่เป็นยังไงนะครับ สั่งรันนะครับ ก็มานะครับ ก็เลขก็จะ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หยุดจุดนึงก็จะหยุดนะครับ เพราะว่า มีปัญหาว่า stack overflow นะครับ คือการเรียกฟังก์ชันแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ก็จะมีการนำตัวแปรค่าต่างๆเนี่ยใส่ใน stack นะเก็บค่าไว้นะครับ ก็ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเรียกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่จบไม่สิ้นอย่างนี้นะครับถึงจุดหนึ่ง stack ก็ล้นนะครับ เรียกว่า stack overflow นะครับ ก็คือเรียกฟังก์ชันหนึ่งครั้งเนี่ยก็เอาค่าไปใส่ใน stack หนึ่งครั้งนะครับ เรียกฟังก์ชันอีกครั้งหนึ่งก็เอาค่าไปใส่ใน stack อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับถึงจุดหนึ่ง stack มันก็ล้นออกมานะครับ ก็ overflow มานะครับ มันก็ต้องมีการเขียนเนี่ยก็ต้องมีเรียกว่า มี base case นะครับมันคร่าวๆเนี่ยก็ต้องมี ลักษณะของตัวจบนะครับ ว่าจบเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็เขียนไปนะครับ ว่า if n นะครับเท่ากับ1นะจบเมื่อ n เป็น1นะครับ ก็สั่ง return นะครับ จบ นะครับ n เป็น0เนี่ยนะครับ n เป็น0แล้วค่อยจบนะครับ เสร็จแล้วก็ถ้าไม่ใช่นะครับ ก็ให้ไปเรียก ให้ไปอะไรนะ ให้ไป say ก่อนนะฮะค่า n ก่อนนะครับ แสดงค่า n มานะครับ เสร็จแล้วก็ เรียกตัวเองนะฮะ recursion นะครับ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้จะเห็นว่าในโค้ดเนี่ยมันจะมี สองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือเรียกว่าเป็น base case นะครับ ก็คือ เหมือนเป็นเคสที่ใช้ในการจบนะครับ หรือว่าเป็นเคสที่เกิดว่าเป็นการแก้ปัญหาด้วยการ recursive นะครับ ก็จะเป็นเคสที่ว่ารู้คำตอบทันทีเลยคำตอบมันง่ายแล้วนะครับ ก็บอกคำตอบได้เลยว่าตอนนี้ณจุดนี้นะครับที่ค่า n มันน้อยๆนะครับคำตอบคือเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าเป็น base case นะครับ แล้วก็จะมีเคสหนึ่งที่เรียกตัวเองนะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็น recursive case นะครับ นะครับก็พยายามเขียนให้อยู่ในรูปนี้นะรูปของ base case กับ recursive case นะครับ อันนี้ปัญหาเรื่องของ stack overflow ก็จะไม่มีนะครับ อ่ะรันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็สังเกตว่าอันนี้นะครับก็จะ เริ่มต้นที่ 10 นะครับ แล้วก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จบที่ 1 นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ของอะไรนะของการเขียน recursive แบบง่ายๆนะครับ ก็คือว่า สั่งให้ say เฉยๆนะครับ คราวนี้มาลองสร้างบ้านแบบเมื่อกี้ดูบ้างนะครับ ผมก็ใช้ชื่อเดิมแล้วกันนะเพื่อความง่ายนะครับ นะ แล้วก็ ผมจะจบตอนที่ n เป็น2แล้วกันนะเพราะว่า คือบ้านเนี่ยมันอยากให้มันสร้างกล่องแล้วนะกล่องที่มีความแบบกว้างเท่ากับ 2n นะครับ 2 เท่าของ n นะครับ แล้วพอถ้า n เป็น0เนี่ยมันจะแทบไม่เหลือความสูงความกว้างแล้วไงก็เลย จบที่ n เป็น2นะครับก็เปลี่ยนเงื่อนไขการจบใหม่แล้วกันนะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย แล้วก็เราก็สั่งง่ายๆก่อนนะสั่งว่าเนี่ย block นะฮะ dot fill นะครับ เพื่อความง่ายนะผมก็จะเติมใส่เป็น กระจกไปแล้วกันนะฮะจะได้เห็น ชัดๆนะครับสว่างๆนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่จะเติมเข้าไปเนี่ยก็คือ ลบ n นะครับ ไปถึงตำแหน่งที่ n นะครับ นะแล้วก็ ให้มันโปร่งนิดนึงนะครับ fill แบบ hollow นะครับ แล้วก็เปลี่ยนอีกนิดนึงก็คือว่า เนี่ยเราก็จะ ลดค่าลงนะเมื่อกี้ลดค่าลงทีละ1นะครับแต่ว่าอันนี้ขอลดทีละ2นะครับ ประมาณนี้นะครับ blocks.fill มี s ด้วยนะโอเค ครับ นะก็สรุปมาคร่าวๆคือโค้ดตรงนี้นะครับเรื่องของการ fill ตรงนี้นะครับก็คือว่าให้สร้างกล่องนะครับเริ่มต้นที่จุดนี้นะครับลบ n ลบ n นะครับ y เป็น0นะก็คือ ลบ n ก็ x ก็คือตรงนี้นะติดลบนะครับ แล้วก็ลึกไปทาง ย้อนหลังมาด้านนี้ถูกไหมนะฮะ n นะครับสมมติอันนี้เป็นจุดที่ player อยู่นะครับ ก็ ถ้าเป็นลบก็ด้านนี้นะครับขึ้นกับเราหันหน้าไปทางไหนด้วยนะพูดถึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราหันหน้าไปทางหนึ่งนะครับเราก็ตีว่าโอเคลบ x นะครับลบ n ก็คือตรงนี้ นะครับแล้วก็ลึกเข้ามานะครับด้านนี้นะครับ นะเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เติมไปถึงจุดนี้นะครับจุดที่เป็น nn นะครับก็คือ ด้านนี้ นะครับ มันคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับที่เรา จะเติมลงไปในแนวนี้นะครับแนวนอนนะครับ เราก็มีความสูงตรงนี้ เท่ากับ n นะครับ ก็เป็น กล่องกล่องหนึ่งนะที่ มีลักษณะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือโค้ดที่ใช้ในการสร้างกล่อง1กล่องนะครับ ก็จะเป็นตัวแปรนะพูดถึงนะครับขึ้นค่า n นะครับแต่ว่า n ก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ10 8แล้วก็อะไรนะ10 8 6 4นะครับ พอถึง2ปุ๊บก็หยุดนะครับแสดงว่า ตัวกล่องที่สร้างที่เล็กสุดนะครับจะมีไซส์เป็น4นะครับ ก็คือมีความสูงตรงนี้นะครับ 5n ตรงนี้นะครับที่สูงตรงนี้ สูงเท่ากับ4นะครับ โอเคก็มาลองรันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็สร้างวัสดุจาก แก้วนะครับ สั่งรันนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นโค้ดที่สร้างของอย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็มีหลายชั้นนะครับ เดี๋ยวลองทุบออกไปข้างนอกดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ติดนะครับ ก็จะเป็น อีกชั้นหนึ่งนะครับก็วิ่งรอบเหมือนในเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่านี่เป็นแก้วเพื่อความง่ายไงนะครับ เราก็จะสร้างแค่ แก้วขึ้นมาล้อมๆไว้เฉยๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ตีอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาอีกชั้นหนึ่งก็วิ่งรอบไปเหมือนเมื่อกี้เลยนะ วิ่งรอบไปนะครับ ก็อีกชั้นหนึ่งนะครับ วิ่งรอบไป แล้วก็ทุบนะ ออกไปข้างนอกแล้วนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะแต่ว่าวัสดุที่ใช้สร้างเป็นแก้วแทนนะครับ ไม่ดูนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมีกล่องซ้อนกล่องซ้อนกล่องซ้อนกล่องนะครับโดยเราใช้เรื่องของ recursive function เนี่ยช่วยในการสร้างกล่องเหล่านี้นะครับโค้ดก็สั้นมากเลยแล้วก็ สามารถสร้างของได้แบบนี้ได้ที่มันมีความซับซ้อนนะครับได้ขึ้นมาได้นะครับ นี่เข้าไปที่กล่องในสุดนะครับ อาจจะมองยากนิดนึงนะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของ เป็นโครงล้วนๆเลยนะมันมีโครงซ้อนกันหลายชั้นมากเลยนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับออกไป ข้างนอกได้นะครับ ประมาณนี้นะครับดูโค้ดอีกรอบหนึ่งนะครับ กด C นะครับเนี่ยโค้ดนี้ก็ใช้ในการสร้างของแบบเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราต้องการสร้างกล่องให้มันซ้อนกันหลายชั้นนะก็เปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับเป็น F12 F10 20 อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็สร้างแบบอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วโค้ดก็สั้นมากนะครับ ก็ถ้าเกิดจะ พูดถึงโค้ดที่เป็นตัวอย่างนะครับใน วิดีโอคลิปเมื่อกี้นะครับก็อยู่ที่ลิงก์นี้นะครับ ก็จะมีการสร้าง ด้วยวัสดุคือเปลี่ยนเป็นหินแทนนะครับเป็นก้อนอิฐตัวนี้เป็น brick นะครับเป็นก้อนอิฐนะครับ แล้วก็ทำเพดานด้วย glowstone นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับที่ เป็นโค้ดที่ใช้ในการสร้างตัว กล่องในวิดีโอคลิปที่โชว์ในตอนแรกนะครับ